มีรองเท้าครับ ตรงไหน ใช่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีทเป็นรองผู้ประสานงานอสรพิษวิทยาภาคใต้ที่ช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเรื่องงู
ครับ ครับ คือผมเป็นอาสากู้ภัยด้วยครับเป็นอาสากู้ภัยของอ่าหน่วยกู้ภัยสยามสุราษฎร์ครับ
ครับ อืมอืม
ก็ถ้ามีเหตุภัยพิบัติผมก็ขึ้นมาช่วย
เป็นทีมตอบโต้ภัยพิบัติ
เป็นทีมตอบโต้ภัยพิบัติก็ไปช่วยทุกพื้นที่
ครับครับ
ของประเทศไทย
อืมอืมอืม
ก็เห็นแล้วสงสารเขาก็บอกว่ามีสัญญาณชีพอะไรบ้าง มีส่งเสียงเข้ามาเราก็อยู่ไม่ได้
อืมอืม
เราก็ต้องขึ้นมาช่วย
อืมครับ
อีกส่วนหนึ่งมันก็หลายๆส่วนก็ต่างคนต่างต่างต่างขึ้นมาช่วยกัน
อืม ครับ
หลายๆหลายๆคนมันก็ทำงานไวขึ้นครับ
หลายหน่วยงานเนาะ
ก็วันแรกก็ มันเหลือแค่สี่ชั้นอะสี่สิบกว่าชั้นสามสิบกว่าสามสามสี่ชั้น มันเหลือแค่สี่ชั้นความสูงของที่
อ๋อหมายความว่าสามสิบกว่าชั้นเนี่ย
ถล่มมาแหละ ใช่
พอถล่มลงมายังสูงถึงตึกสี่ชั้น
สี่ชั้น
โอ้โหมันใหญ่มากนะ
ก็ ก็ตอนแรกเห็นปุ๊บก็เฮ้ยงานแค่นี้สบาย
อือฮึ
ความรู้สึกอะนะ
อ่าฮะ
ก็พอพอเข้าชาร์จหน้างานจริงๆโอ้ยมันไม่ใช่เลยพี่
อืม
มันเป็นอะไรที่อันตรายมาก เพราะเราต้องเดินบนเหล็ก เหล็กที่แหลมๆที่ที่ยูเห็นในทีวีอะ
อืม ครับ
เราต้องเดินอยู่บนนั้น และถ้ามีอุโมงค์เราต้องลง
อืม
มีทุกอย่างอะทีมหนึ่งก็มีอุปกรณ์ตัดถ่าง ฮัดแฮะโรยตัวลงไป
อืม
เพื่อจะหาผู้หาผู้ประสบภัยหรือผู้รอดชีวิต
อืม อ๋อคือคือปกติในการเคลียร์พื้นที่มันก็จะมีเครื่องจักรอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าหน้าที่ของเราคือเราอาจจะต้องใช้การสำรวจการโรยตัวการใช้พวกอุปกรณ์รบ
ครับ ใช่ครับ การ search อีกทีใช่ ครับ
ในเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตผู้คน
ใช่หาช่องโหว่ช่องเป็นอุโมงค์
ครับ
เราต้องหาผู้รอดชีวิตเผื่อเขาอยู่ในอุโมงค์เนี่ยเราช้าไปเขาก็อาจจะอ่าไม่รอดเราก็ต้องทำทำมือคือหนึ่งคือต้องต้องใช้เวลาต้องรีบต้องแข่งกับเวลาตลอด
อืม อือฮึ
ครับแล้วตอนแรกคิดว่ามันง่ายแต่จริงมันไม่ง่าย
อืม
เสี่ยงมากพี่
อืม
ไม่ว่าลอดอุโมงค์ลง
อือฮึ
ขึ้นเราต้องอยู่ในความไม่ประมาทจริงๆนะครับเราต้องคัดคนที่มีความสามารถเฉพาะทางที่ไปช่วยเขา
ครับ อือฮึ
ครับเนี่ยเป็นแผลอยู่นิดนึงเป็นแผลก็ผมตะลุยเข้าไป
อืม อือฮึ
แล้วก็เหมือนกับ
อือฮึ
เป็นแผ่นปูนไม่ใหญ่มันมันมันเคลื่อนเลยผมก็หันหัวไปพอดี
อ๋อมันมันไม่มั่นคงอะนะ
ใช่เพราะว่าผมลงไปประมาณปล่องประมาณสิบเมตรพี่
อือฮึอือฮึ
ผมลงไปถึงปล่องผม search เสร็จเรียบร้อยผมขึ้นมาพอก้มไปดูเหลือห้าเมตรอ่ะ
อืมทำไมเหลือห้าเมตรอ่ะ
มันก็ สไลด์ลงมาเรื่อยๆเพราะเครื่องจักรเขาไม่ได้หยุดทำงาน
อ๋อเหรอ อ๋อ
บางส่วนเขาก็ต้องเปิดช่อง
อ่าอ่า
เราก็ต้องเข้าไป search แต่แต่คือเราประเมินแล้วประเมินหน้างานว่าเออมันมันลงได้แต่เราต้องแข่งกับเวลาในการทำงานครับ
อือฮึ อืม
ผมเจอสีดำมากกว่า
เหรอครับ
มันพอไปแล้วก็มันมีมันไม่ได้โผล่แบบทั้งตัวพี่
ครับ
คือมันจะกลมกลืนกับกับเนื้อปูนไปเลย ไปโฟกัสด้วยดิ ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมันโฟกัสด้วย กางเกงข้าพับใช่ครับ
คือฝุ่นเต็ม
ฝุ่นมันจะ
เกาะหมดเลย
คลุมใช่เราต้องสังเกตให้ดีๆหรือเราเจอแล้วเราไปสะกิดดู
อ่าฮะ อืม
ถ้าหลายวันก็หลังๆนี่ผมก็ดูว่ามีน้ำอะไรแฉะๆไหมเป็นชิ้นอะไรแบบนี้พี่
อืม
ต้องดูว่าข้างในเนี่ยชิ้นเนี้ยทำไมมันแฉะๆมันมันคืออะไรน้ำอะไรแบบนี้พี่มันไหลมาจากช่องขอบปูน
อืม
แบบเนี้ย
อืม
ต้องสังเกตดูส่วนมากผมเจอในอุโมงค์
อืม
อุโมงค์ผมเข้าไปผมส่องส่องเข้าไปเจอ เจอหรือว่าบางที ลอด เที่ยวหาก็เจอ ขาบ้างแขนบ้าง หลังบ้างอะไรพี่
ได้กลิ่น
คือบางทีมันมีกลิ่นด้วย แล้วก็ดูน้ำด้วยถ้ามีน้ำเหลืองไหมมีอะไรไหมต้องสังเกตไปเรื่อย เจอทุกอย่าง ที่เข้าไปแต่บางทีเจอแล้วเราผมก็ไม่สามารถออกได้บางบางคนบอกว่าน้องทำไมไม่ออกมาคือเหล็กประมาณหกเจ็ดตันเนี่ยทับอยู่เนี่ยผมไม่สามารถยกได้เลยพี่ เพราะผมไปสัมผัสอากาศในในในช่องโพรงที่เขาเปิดให้เราเข้าไป search หาเนี่ยมันมันมันอากาศมัน มันมันเป็นพิษเลยพี่
เหรอเป็นพิษคือยังไงอะ
มันมันมีแก๊สแล้ว
มีแก๊สจาก
จาก ศพบ้าง
อ่า
จากแรงอัดสะสมบ้างพี่
อืมอ๋อ
บางทีบางบางช่องอุโมงค์ผมก็ลงไปไม่ได้ ครับ
ก็คือในเมคืออากาศมันเป็นพิษ
อากาศเป็นพิษครับ
มันเป็นก๊าซที่
แล้วก็พอเปิดเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นละอองคุ้งเลย
อืม
แมสเนี่ยใส่ไปชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป็นชิ้นหนึ่งพี่แมสแมสไอเก้าห้า
อืม
ชั่วโมงต้องเปลี่ยนแล้วอีกอันหนึ่ง มันมาเกาะแบบจากขาวเป็นดำเลย
อืม โอ้หนาแน่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราตั้งใจไปช่วยนะพี่นะคือ อยากจะช่วยเขาจริงๆคือเขาร้องขอมีเสียงตะโกนออกมาเนี่ยอยากช่วยเขาจริงๆ
อืม
พอไปดูแล้วคือ อยากจะช่วยแต่บางทีผมทำอะไรไม่ได้อะ
อืม
คือความรู้สึกคือ เห็นคน เกิดภัยอยู่เนี่ยอยู่เห็นแล้วอยู่ข้างในอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยมีเสียงอยู่อะ
อืม อืม
แต่เราทำอะไรไม่ได้อะ
อืม
แล้วนึกนึกนึกถึง ญาติของเราอะ
อืมอืม
ที่เราไปเจอแล้วก็มันอยู่ข้างล่างอะ
อืม
แล้วก็เขาร้องขอชีวิตอยู่อะ
อืม
ผมก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ผมก็ จะยกปูนก็ยกไม่ได้
อืม
แผ่นใหญ่เจาะลงไปไม่ได้ต้องหาช่องหาโพรง เผื่อว่ามันจะมันลอดเข้าไปหาเขาได้
อืม
สุดท้ายเลยมันไม่ได้ เพราะมันเละมันเลย
อืม
ปูนอะไรมันก็เละ ต้องตะเกียกตะกายต้องคุยต้องขุด
อืม
บางทีวันหนึ่งสองวันพออีกไปดูอีกทีนึงเขาเงียบไปแล้ว ไม่เขาไม่มีเสียง
อืมคือ
คือความรู้สึกอะพี่คือบางที เราช่วยเราเราเราอยู่อยู่หน้าต่อหน้าเราแท้ๆเนี่ยแต่เราทำอะไรก็เราช่วยเขาออกมาไม่ได้อะพี่
อืม
เออเป็นอย่างนั้นเลยพี่
หดหู่เหมือนกันนะ
ใช่ พอไปดูญาติอะไรก็ก็นั่งร้องไห้แบบเนี้ยก็ก็กอดยกมือไหว้ ช่วยนะลูกช่วยช่วยลูกลูกให้ออกมาให้หน่อยช่วยพ่อออกมาให้หน่อยช่วยผัวหนูแม่หนูมาให้หน่อยเนี่ย
อืม
คือความรู้สึกของอาสาเนี่ยที่อยู่หน้างานแล้วเอาออกมาไม่ได้พี่มันมันมีความรู้สึกนะ
อืม
แต่เราต้องต้องอดทนจริงๆ
ต้องใจ
ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องสู้กับมัน
ต้องเข้มแข็ง คือมันอยู่ตรงหน้าแท้ๆก็ทำอะไรไม่ได้
ตรงหน้าแท้ๆ ทำอะไรไม่ได้
อืมคือถ้าเกิดว่าอ่าใช้เครื่องจักรตรงนั้นก็ยากใช่ไหมฮะ
ยากครับมันมันมันซ้อนกันเยอะเสียงเราก็ไม่แน่ใจด้วยมันอยู่มุมไหนแต่มันอยู่บนมุมบริเวณนี้แหละแต่แต่พอพอไปดูหน้างานจริงมัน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 สะท้อนนะพี่มันเป็นมันช่องอุโมงค์อ่ะ
อ๋อ ครับ
เราไม่สามารถเจาะให้ตรงได้
อืมอืม
บางทีก็ตรง บางทีก็ไม่ตรง
อืม
วันแรกผมลุยลุยลุยเลยพี่ลุยแบบลุยไม่เสี่ยงไม่ผมไม่กลัวเลยว่าผมจะติดอยู่ข้างในไหมจะตายไหมผมลุยลุยอย่างเดียวใช่
คืออยากจะอยากจะช่วยเขา
ผมลุยเต็มที่เลยและความเสี่ยงมันถล่ม ซ้ำเนี่ยตลอดเวลาก็เหมือนฝนตกล่าสุดวันที่เจ็ดเลยพี่
อืม อืม
ก็รถแมคโครทรุดตัวลงไปอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับแมคโครทรุดตัวผมนอนนอนประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะผมเพิ่งเสร็จอาบน้ำผมจะนอนพักผ่อนว่าคืนนี้จะลุยต่อเสียงดังบึ้มแบบนี้พอผมไปดูควันขโมงเลย
อืม อืม อ่า
รถแมคโครมันทรุดตัวที่มันยืนอยู่อ่ะเพราะมันเป็นโพรงข้างในอ่ะ
อ่า อ๋อ
ครับ
แล้วเป็นอะไรมั่งไหมคนขับ
ก็ไม่เป็นไรพี่คนขับก็ไม่เป็นไรเพราะรถแมคโครไม่ได้ทำงานตอนนั้นนะฝนมันตกหนัก
อืม อ๋อ อ๋อคือจอดเอาไว้
ผมก็นึกเหมือนกันนะถ้าผมอยู่ข้างในงั้นจะเป็นอะไรวะ
อืมเนาะเพราะบางทีเราต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ใช่เนี่ยแล้วก็ผมก็มีความรู้สึกว่าไอ้ยะตอนนี้ผมต้อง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 ปลอดภัยกว่านี้แหละก็ก็เสียใจกับญาติทุกคน หยุดเสียใจกับคนที่สูญเสียไปเลยพี่
อืมอืม
เราผมก็ทำเต็มทำเต็มสุดๆแล้วเต็มที่แล้วทุกหน่วยงานอ่ะอาสาทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เต็มที่จริงๆตอนนี้ก็ให้รถจับจักรกลหนักก็
อืมอืม
ตัดยอดตึก
อืมอืม
เพื่อกู้ซากอะไรออกมา
อืม
ครับ
ก็บางทีก็พูดยากอะนะเจอความรู้สึกแบบนี้อะ
ใช่ ใช่
อืม คราวนี้ ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้คือปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ตอนนี้มีปัญหาเยอะมาก
ใช่ครับ
เป็นยังไงยังไงบ้าง
ก็เชือกโดนเหล็กบาด
อือฮึ
เหล็ก ปูน
อืม
ก็ชำรุดหมดเลยที่ผมส่งภาพให้พี่ดู
ครับ
ชำรุดหมดเลยก็เนี่ยตามอุปกรณ์ต่างๆก็เสียหมดเสียหายหมดเลย
อืม
แบบแบบเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
ที่มันเป็นรอยอ่ะ ในรถก็มีปัญหา เยอะอยู่พี่เนี่ยแบบเนี้ยมันเป็นรอยพี่
มันเป็นยังไงเป็นรอยแล้วมัน
เป็นรอยเนี่ยผมไม่สามารถใช้ได้เลยพี่เพราะผมไม่เอาชีวิตเนี่ยฝากไว้กับอุปกรณ์พวกนี้แล้ว
เพราะ เข้าใจแหละอุปกรณ์ทางสูงนี่คือพลาดนิดเดียวเราร่วงเลย
ครับชีวิตเราแขวนไว้กับคาราบินตัวเดียวเนี่ยผมไม่เอาพี่
อันตราย อืมอืม
ผมไม่เสี่ยงแล้ว
คือทุกอย่างต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์การทำงานผมผมผมปลอดภัยคนเจ็บปลอดภัยหรือผู้ประสบภัยปลอดภัยเนี่ยก็จบภารกิจผมไปช่วยเขาผมไม่ปลอดภัยเนี่ยผมก็เรียบร้อย
อืมครับ
ครับพี่
คราวนี้อ่าตรงนี้ นะก็เข้าใจว่าทุกคนต่างก็พยายามกันเต็มที่แล้วก็แน่นอนแหละมันมีความรู้สึกอย่างที่อีทบอกอะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงหน้าแต่ทำอะไรไม่ได้
จะทำทำอะไรไม่ได้ คือ
อืม
นึกถึงใจของพี่อ่ะสมมติว่าพี่ไปช่วยเขาเลยแต่ก็อยู่ข้างหน้า
อืม อืม
พี่ช่วยไม่ได้เนี่ย
อืม
น้ำตาเต็มเบ้าตาเหมือนกันนะพี่บอกตรง
อืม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 
ก็ก็ ความรู้สึกอย่างนั้นแบบนี้ทั้งนั้นพี่
ใช่เขาเขาก็ทรมานเราก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่
อืม